ฟังด่วนสุภโชคมีจุกซัปโปโรแพ้คาลัง โอกาสรอดตกชั้นโคตรยาก นักเตะไร้การพัฒนา ด้านทีมชาติไทยจะดึงจู๊ดเบลลุยคิงคัพไม่ใช่เรื่องง่าย เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุย คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันนะครับ แต่ช่วงแรกแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลเจลีกที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆกันหน่อยนะครับ ในเกมที่ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านรับการมาเยือนของโตเกียวเวอร์ดี้ซัปโปโรเนี่ยยังคงอยู่ในเส้นทางที่จะต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับ พวกเขาเนี่ยตามหลังโซนปลอดภัยอยู่ 7 คะแนน แต่ฟอร์มการเล่นช่วงหลังในลีกอ่ะดีชนะรวดมา 3 นัดติดต่อกันนะครับ ชนะฟอนตาเล่ ในเกมนั้นโอ้โหก็ชนะมาได้ แต่ช่วงหลังเนี่ยซัปโปโรก็เริ่มจะโดนจับทางได้มากขึ้นนะ ก็ชนะคู่ต่อสู้ได้ก็จริงแต่ก็โดนคู่ต่อสู้ ได้ทำประตูอะไรอยู่ตลอดนะครับ มาเจอกับโตเกียวเวอร์ดี้ต้องยอมแล้วว่าโตเกียวเวอร์ดี้เป็นทีมน้องใหม่ที่เล่นดีมาก แล้วก็เป็นทีมที่ซัปโปโรเนี่ยเจอทีไรโดนตลอดนะครับ โค้ชอย่างโจฟุกุ ซึ่งเป็นอดีตเฮดโค้ชฮิโรชิมาสมัยที่พี่มุ้ยเคยไปเล่นเนี่ยเป็นโค้ชที่ทำวิธีการเล่นเกมรับได้ดี วันนี้คือซัปโปโรแพ้ทุกอย่าง แพ้ทุกอย่าง 11 ตัวจริง สุภโชคออกสตาร์ทเป็นตัวจริง มีเรียวตะอาโอกิ มูซาชิซูซูกิ โคมาอิ คอนโด แต่ต้องยอมรับเป็นวันที่ซัปโปโรเล่นได้ย่ำแย่ ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับ วันนี้สุภโชคไม่สามารถช่วยทีมได้ ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งเช็คก็ พยายามแล้วในการช่วยเคลื่อนเกม แต่วันนี้ต้องยอมรับว่าแนวรับโตเกียวเวอร์ดี้เขามาดีบวกกับนักเตะซัปโปโรวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเล่นไปเกรงไปแล้วก็เล่นไม่เป็นธรรมชาติของตัวเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าสมควรแพ้ วันนี้ก็แพ้ไปด้วยสกอร์2-0นะครับ คือผมรู้สึกว่าซัปโปโรเนี่ย พอจังหวะแบบเนี้ยที่มันต้อง3คะแนนและทำไม่ได้นี่ส่งผลนะ โอกาสที่จะรอดตกชั้นเนี่ยยากขึ้นมากๆและเพราะว่าเกมมันเหลือน้อยลง และที่สำคัญคือต้องไปลุ้นให้โชนันเบลมาเล่คาชิวะเรโซสะดุด แต่ถ้าสะดุดแล้วซัปโปโรเนี่ยแพ้คาบ้านต่อโตเกียวเวอร์ดี้นี่คือส่งผล แล้วผมนั่งดูซัปโปโรนะผมโคตรรู้สึกหงุดหงิดกับบรรดานักเตะที่แม่งอยู่กับทีมมานานแต่เล่นบอลได้ไร้การพัฒนา คนแรกคือไดกิซึงอ่ะ ผมรู้สึกว่าไดกิซึงอ่ะคือนักเตะที่แบบ คือเหมือนเล่นบอลแบบ ไปเรื่อยๆไม่ได้มีความกระหายไม่ได้เก่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือมันเสียบอลง่ายมากอ่ะ เปิดไม่แม่นเสียบอลง่ายเมื่อก่อนยังมี passion มีความฟิตมีความกระหายช่วงหลังไม่มีเลยนะ นี่คือนักเตะหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหพอเห็นไดกิซึงะลงมาเนี่ย โอ้โห หนัก แล้วก็จริงๆด้วย เปลี่ยนเกมไม่ได้ตัวที่จะเปลี่ยนเกมได้เนี่ยถูกถอดออกหมดเลยทั้งอาโอกิสุปโชคมูซาชิ โอ้แล้วส่งแต่ละคนลงมานี่ปวดหัวโดยเฉพาะไอ้แท็กติกครึ่งหลังที่เอาโอคามุระกองหลังไปยืนเป็นกองหน้าแล้วก็ใส่กองหน้าอย่างคอเก้คอดี้ กับ อาบาดูบากาโยโก้กลายเป็นเละเทะเลยอ่ะโอ้โหมิชาหนักจริงๆจริงๆเขาสามารถทำให้ดีกว่านี้ได้นะแต่เกมนี้หนักจริงอีกหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่า คือถ้าซัปโปโรอยากจะรอดตกชั้นน่ะนักเตะเกรดแบบนี้ไม่ควรมาอยู่ในทีมคือเซยะบาบะ คือมีแต่ความขยันน่ะแต่ออกบอลไม่เนียน การเคลื่อนที่ไม่ได้คือแบบ คือพร้อมจะเสียบอลง่ายๆ หนักครับซัปโปโรช่วงนี้บอกเลย โอกาสรอดยากและส่วนสุภโชคโอ้โหน่าจะเซ็งพอสมควรสำหรับเจ้าเช็คเกมนี้ไม่สามารถช่วยทีมอะไรได้มากแล้วก็ถูกถอดออกไป แต่ก็ต้องรอดูแล้วกันนะยังไม่จบอะยังเหลืออีก 7-8 นัดให้ลุ้น ก็ต้องชนะด้วยทุกนัดซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากและต้องลุ้นให้ทีมอื่นสะดุดด้วย หนักเลยครับซัปโปโร มีโอกาสไปเจลีก2ค่อนข้างสูงและณตอนนี้ถ้าพูดกันตามความเป็นจริงคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันวันนี้นั่งดูคือโคตรหงุดหงิด หงุดหงิดถึงการออกบอลจังหวะจ่ายบอลช้าม้วนคืนหลังไปสุดเส้นเหมือนเตะทิ้งไม่มีความเฉียบคมไม่มีอะไรเลยในซัปโปโรเป็นอีกหนึ่งวันที่เล่นได้โคตรแย่ ญี่ปุ่นสื่อซัปโปโรด่ายับมิชาโดนเต็มๆทั้งเรื่องของการแก้เกมการวางแท็กติก โอกาสรอดยากจริงๆแล้วครับสำหรับซัปโปโรณตอนนี้จากนั้น ขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ทราบว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมลุยศึกฟุตบอลคิงคัพที่กำลังจะมาถึงในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมนี้ก็อย่างที่บอกว่ามาดามแป้งให้สัมภาษณ์ในงาน แถลงข่าวของไทยรัฐบอกว่า คิงคัพอาจจะมีเซอร์ไพรส์และบวกกับก็มีเพจพี่บีบางปะกงก็มาเขียนว่าเอ้ยเซอร์ไพรส์นี้อาจจะเป็นจูดเบลมาเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือเปล่า แต่ต้องยอมรับว่าโอกาสของจูดเบลในการจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยนะตอนนี้ยังคงยากแล้วก็ความคืบหน้ายังมีไม่เยอะนะครับเพราะดูเหมือนจูดเบลตอนนี้เขาขอโฟกัสในการเล่นลีก2สเปนกับทีมคอร์โดบาช่วงหลังโอกาสลงสนามก็ยังไม่เยอะเกมล่าสุดก็ไม่ได้เล่นนะครับและที่สำคัญในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมเนี่ย ฟุตบอลลีก2ของสเปนมันไม่หยุดตามโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ไง เพราะฉะนั้นแล้วจู๊ดเบล ยิ่งไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นแบบนี้ อาจจะต้องอยู่กับทีมในช่วงเวลาการปรับตัวก่อนหรือเปล่าครับ โอกาสน่าจะยากอยู่ จู๊ดเบล ดูเหมือนว่าอยากมาเล่นกับทีมชาติไทยแหละ แต่เขาก็ต้องดูอนาคตเขาด้วย คือถ้ามาเนี่ยแน่นอนโอกาสในการลุ้นลงสนามเป็นตัวหลักให้กับคอร์โดบาก็จะมียากขึ้น เพราะฟีฟ่าเดย์ลีก 2 ของสเปนเขาเตะกันอย่างต่อเนื่อง ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับ แต่ถ้าก็ได้มาเนี่ยอ้าวทีมชาติไทยก็จะได้ของดี แต่ตัวจู๊ดเบลกับอนาคตในการค้าแข้งลีกยุโรปมันก็ยากมากขึ้น ก็รอดูว่าจะมีการตัดสินใจกันยังไงสำหรับเรื่องนี้ รอลุ้นแล้วก็รอติดตามนะครับ เพราะจริงๆทีมชาติไทยก็ต้องการนักเตะที่มีคุณภาพมาให้เยอะที่สุด แต่ timing และเวลามันก็ต้องตรงกันด้วย รอลุ้นแล้วกันนะครับ ถามใจไหมโหอยากให้มาเพราะว่า ระดับแบบเนี้ย ระดับสเปอร์ระดับเล่นลีก 2 ของสเปนเนี่ยช่วยทีมชาติไทยได้ แต่ถ้าเกิดมาแล้วอนาคตของน้องในการเล่นกับทีมมันคงจะเกิดขึ้นยากกว่าเดิมเนี่ย ก็อาจจะให้น้องเขาปรับตัวได้ลงสนามด้วยความมั่นใจ แล้วค่อยมาช่วยทีมชาติไทยทัวร์นาเมนต์หน้ามันก็ยังรอได้อะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมว่าคิงคัพยังมีพวกแพทริก มีสุประชัยมีวรเมธที่รออยู่ได้ คุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube ต้องซุยนะครับ ทั้งเรื่องของซัปโปโรแล้วก็เรื่องของจู๊ดเบลแล้วก็ทีมชาติไทย คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ